ครับพี่น้องนี่ก็คือไม้ประดู่ที่ปลูกไว้ได้ปีหนึ่งครับ กำลังงามครับพี่น้อง นี่คือกันครับพยุงสองเมตรครับปีหนึ่ง เพิ่งได้สองเมตรเองครับนี่ มันไม้พยุงมันตั้งเป็นจั่งซี้บ่ครับกิ่งก้านสาขามันต้นบ่ตรงไหมพี่น้อง เป็นจั่งซี้ บ่คือประดู่เด้ครับนะ ประดู่นี่สิมีลำต้นที่ตก ขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง อืม แต่ว่าพยุงแตกกิ่งแตกก้านหลายครับพี่น้องนะ ตั้งเป็นจั่งซี้บ่ครับ นะ <laughs> ถัดมานี่ก็สิเป็นยางนาพี่น้อง ปีหนึ่งครับนี่ สูงเติบแล้วครับเมตร กว่าๆแล้วครับปีหนึ่งครับอายุหนึ่งปี นี่ต้นน้อยๆครับต้นบ่ยังบ่ใหญ่ ก็สิมีแซมๆนะครับกล้วยบ่รู้เป็นหยังครับนี่ ถูกแมงกินหรือมันหยังครับนี่ เป็นใบแห้งๆนะ นี่ เป็นหยังบุครับนี่ แต่ว่าเป็น เป็นรูพรุนครับ ก้านกล้วยเป็นรูพรุนเป็นใบๆ คล้ายๆกับว่าแมงเจาะแมงกินไปซั่นครับนี่ครับ นี่ครับ เบิดเป็นเบิดต้นเลยครับเนี่ย ต้น เป็นที่แล้วครับนี่เกลี้ยงแห้ง บ่รู้ว่าถูกอิหยังกินครับ นี่คือกันครับถูกกินก็สิตายแล้วครับนี่กล้วยนี่ นะ บ่รู้ว่าเกิดจากอิหยังครับนี่ นี่ก็ต้นยางนาครับอีกต้นหนึ่งครับ ต้นยางนาก็จะมีลำต้นที่ตรง สวยงามนะครับนะ นะ ประมาณเมตรกว่าปีหนึ่งครับ แต่ต้นกล้วยบ่รู้ว่าถูกอิหยังครับ <laughs> มันโดนแล้ง ผ่านมาหนึ่งแล้งแล้วครับเป็น แค่หยังไอ้ที่งามกว่าหมู่นี่บ่เป็นหยัง จักเทื่อเลยนี่คือบักฮอกครับนี่ ปลูกหกเดือนครับ นี่ห้อยตอของยอดเพิ่นครับนี่ อันนี้ช่วงที่ปลูกช่วงแรกขึ้นมานี่ นี่ห้อยตอของยอดเพิ่นขึ้นมา นี่ครับแค่หกเดือนบักฮอกกันนี้ งามเดียวครับ ต้นอันนี้ แต่กล้วยบ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นครับ นี่ก็สิมีต้นแดงนำเด้อครับ <laughs> ต้นแดงอายุหกเดือนครับซ้ำเนี่ย ยังบ่ถึงฟุตเลยพี่น้อง นี่ต้นกล้วยบ่รู้ว่าถืออีหยังครับนี่ แมงกินหรืออีหยังกินบ่ กินนู้นกินบ่ครับพี่น้อง ต้นยางครับ กำลังงามครับต้นยาง ต้นยางนา อ่า งามกว่าหมู่ มีลำต้นที่ตรงสวย นี่ก็บักฮอกครับ หมุนป่าหญ้ากำลังสิโผล่หญ้าขึ้นมาแล้ว บ่ได้หวังนำดอกครับ แต่ว่างามกว่าหมู่บักฮอกใหญ่เร็ว นี่ก็ยางนาอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง กล้วยเฮาครับ ใบสวยเบิดครับอยู่ทุ่งนานี่ อยู่ในบ้านใบบ่สวยปานนี้เด้พี่น้อง เอาไว้ทุ่งนาแล้วโอ้โห เป็นฝอยเลยครับ <laughs> เว้าดูครับ เป็นฝอยเลย ใบกล้วยเฮา สวยครับ ใบกล้วยนำทุ่งนาครับ <laughs> ข้างๆก็สิมี ลองปลูกผักหวานแบบบ่มีพี่เลี้ยงเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ งามคือกันครับ นี่แหละครับ ปีหนึ่งได้ซ้ำนี่แหละครับผักหวาน ปีหนึ่งแบบบ่มีพี่เลี้ยงครับ หญ้าท่วม สิมีผลผลิตบ่บุครับ แต่ก็ถือว่างามอยู่ใบเหลี่ยมดีอยู่ แต่ก็สู้กล้วยบ่ได้เนาะครับเนาะ อิหยังก็ได้ ปลูกง่ายใหญ่เร็ว ครับ ถัดมานี่ก็สิเป็นโซลาร์เซลล์ที่เรากำลังติดไปนะครับนี่ ก็ถือว่าน้ำไหลดีอยู่ครับ ขนาดแดดถือเอียงๆหรือว่าแดดฟ้าครึมๆนะครับนะ ฟ้าหลายครับ แต่น้ำก็ยังไหลดีอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็บ่ถึงกับว่าไหลแห้งเต็มที่แล้วครับ ท่อสองนิ้ว ครับ แผงโมโนสี่แผง ซัมเมอร์สองแรงครับ สองนิ้ว ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง น้ำก็ดี พอได้ใช้อยู่ครับ พอได้ใช้ในสวนเฮานี่ครับนี่ ครับ ปลูกบักม่วง เอ่อ ม่วงงาช้างแดงครับ กำลังงามครับ เบ่งน้ำลงสระไว้ครับ เอาน้ำมาขังไว้ในสระก่อนครับเพื่อที่ใส่กะสูบขึ้นมาหรือว่าซั่นกะหันออกไปเลยก็ได้ครับ แล้วแต่มือครับนี่ครับ ไถ ดินกบหญ้าไว้ครับ ตีดินกบหญ้าไว้ ก็สิมาตีดินอีกรอบนึงก็จั่งสิหว่านข้าวครับ ช่วงนี้ตีดินไว้ตากแดดฆ่าหญ้าไว้ครับพี่น้อง กล้วยเฮา ม่วงครับงาช้างแดงว่าซั่น กำลังงามครับ กำลังต่อยอด ต่อยอดคือหยังพี่น้อง น่ะ ก็เลยมาติดตั้งซัมเมอร์ไว้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อว่าจะได้ใช้ มีน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งครับ รอบๆนี่ก็สิตีดินที่นาไว้ครับ ตีดินที่นาไว้เพื่อจะทำนาปีนี้ครับปีนี้ ครับ ข้างๆกันก็จะเป็นไร่อ้อยครับเขียวๆนั่น ไร่อ้อยเขาเจ้า ไร่อ้อยไร่มัน ครับ อืม ก็จะมีประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวยังพ้อกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ